ปลอม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไปคืนเลย
น้องมีอะไรมั่งเยอะแยะหมดเลยอะนั่นน่ะ
ไอ้ข้อเท้าสุขสาคร
ข้อเท้าสุขสาคร
อันนี้ผมไปผมไปวิ่งจับมาเองนะดื้อมาก
ไปจับที่ไหนมา
ป่าหิมพานต์นะทีแรก
สุสาครอยู่เกาะแก้วพิสดาร
นั่นแหละใส่มันหลงมาทีแรกผมจะผมจะไปจับ
วิ่งหลงนะเด็ก
ใช่ผมจะไปจับกินนารีไง
นั่นมันพานบุญ
ก็นั่นแหละแต่ผมจะไปเอาด้วยไงผมรู้พานบุญจับผมจะไปจับกินนารีด้วยทีนี้ผมไปเจอสุสาครเจอผมแม่งวิ่งวิ่งหนี
วิ่งหนีเรา
ใช่จุกผมอะไปเกี่ยวกับต้นไม้กำลังจะถึงตัวแล้วกระโดดจับวิ่งหนีไปก่อนแล้วมันหลุดหลุดมาสองข้างยังไม่ได้โคตรเก่าเลยนะ
เฮ้ยน้องๆอยากได้อะ
ฮะ
เท่าไหร่วะ
สามหมื่นไป
สามสิบ
สามหมื่น
สามสิบไปแหละ
อ่ะคนเองอ่ะหมื่นนึงอ่ะ
อ่ะพี่ยืนยันคำเดิมเลยสามสิบ
โอ้ย
ไม่ได้ก็ไม่เอานะ
อ่าเห็นว่าอยากได้
แล้วใช้ยังไงอะใช้ไง
มันไม่ค่อยหาเล่นไปแล้วป่ะเนี่ย
เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว
แล้วเป็นตลกประเภทไหนมันหาไปแล้วไปเล่นอะไรสองรอบพายคนเสียไปด้วยเนี่ย
เราเผื่อไงถ้ามันหาอีกรอบเขาเรียกหาซ้ำซ้อน
อ๋อ
ตอนนี้ก็เรียกได้ซ้ำซาก
เฮ้ย มึงมาขายตัดหน้ากูเหรอ
ตัดหน้าอะไรอ่ะ
กูเปิดแผงอยู่แล้วมึงมาวางอะไรอย่างเงี้ย
เอาพี่ของมันแกงคนละหม้อของผมก็ไม่ได้เหมือนของพี่
แต่มึงก็ไม่ควรทำแบบนี้มันทับกันถ้ามึงทำงี้มึงไปท่าพระจันทร์เลยแต่นี่กูเช่าแผงเขาอยู่แล้วอยู่ๆมึงมาไงคุณเหน่งครับเขามาเช่าแผงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เหี้ยใช่ครับกูหน้าเหลือเลย
ผมไม่รู้ว่าจะขายเหมือนกันไง
ไอ้เหี้ยโควิดแดกสมองเลย
ใช่คุณไม่ได้เก็บค่าแผงเขาคุณเก็บค่าแผงผมแต่คุณให้อีกแผงมาทับผม
ก็ผมนึกว่าเขามาเป็นปลายหี่อะไรพวกนี้
ออกไปเลยเฮ้ยตกลงนะดูถูกของอาจารย์ใช่ไหมงั้นเอานางกวักกูคืนมาเลย เอามาคืนมาเลยของที่ให้ไปคืนมาให้หมด
แลกกับกำไรตีน
เท่าไหร่
สามหมื่น
อืมสามสิบ
โอ้ยไม่ได้จริงไม่ได้
เออไม่ได้ก็ไม่เอา
อ๋อเห็นว่าอยากได้อยากได้
มีมุกเดียวเล่นแม่งทั้งวันเลย
ชอบอะไรมุกนี้นักหนาเล่นสองสามรอบ
ไปออกไปหมดเลย ไปเลย
จานนี้ก่อนจานจาน
โอ้ยของขลัง
เออแล้วถั่วอะไรเนี่ยถั่วอะไรอะ
นี่อะไรอ่ะ
อันเนี้ย นี่ถั่วของอาจารย์เกจินะ